สวัสดีครับ ก็มาดูแบตของ Puma อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูประเภทของแบตเตอรี่ Puma กันก่อนนะครับ Puma จะทำออกมาเป็น 2 ซีรีส์นะครับ คือ Puma Gold กับ Puma Black นะครับ Puma Gold จะเป็นกล่องสีขาวทองนะครับ ส่วน Puma Black เนี่ยจะเป็นกล่องสีดำนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นในตระกูล Puma Gold นะครับ หรือให้โค้ดว่า PG นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหนของ Puma Gold นะครับ เจ้าตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ขนาดรถกระบะมาตรฐานนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Puma ที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ขายดีสุดนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างจะ ถูกนะครับ ราคาไม่แพง มาดูแบตรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตประเภท SMF ปิดสนิท ก็คือไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ รุ่นนี้จะรับประกัน 1 ปีหรือ 40,000 กิโลนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Puma Gold Series นะครับ จะทำทั้งขั้ว R และขั้ว L นะครับ โค้ดรุ่นก็คือ 95D31R หรือ PG180R อันนี้ขั้ว R นะครับ ส่วนขั้ว L ก็จะเป็นรุ่น 95D31L หรือ PG180L นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องขาวสีทองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแบต ตัวแบตจะเป็น body สีดำนะครับ มีหูหิ้ว แล้วก็มีตาแมวนะครับ มีโลโก้ Puma มีสติกเกอร์ detail บอก ลักษณะของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราจะไปดูสเปครุ่นนี้ อันนี้เป็นแบตขั้ว L ก็คือโค้ดรุ่น 95D31L นะครับ หรือ PG180L Puma แจ้งแอมฮาวมาคือ 75 แอมฮาวนะครับ มี RC 140 minute แล้วก็ CDA แจ้งมา 630 CDA นะครับ ตัวนี้เป็นแคลเซียมแบตเตอรี่นะครับ ข้อดีของแคลเซียมแบตเตอรี่เนี่ยก็คือโครงสร้างแผ่นจะทนกว่าตะกั่วทั่วไปนะครับ แล้วขณะชาร์จหรือใช้งานเนี่ยแบตจะไม่ค่อยร้อนนะครับทำให้ <coughs> แบตประเภทนี้นี่ ใช้งานได้นานนะครับ นานกว่าแบตปกติ อันนี้เป็นรุ่นขั้ว L <coughs> นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดู ว่าใช้กับรถรุ่นไหนได้บ้าง มาดู ขั้ว R ก่อนนะครับ ถ้าเกิดขั้ว R เนี่ยโค้ดรุ่นจะเป็น 95D31R หรือ PG180R นะครับ อันนี้แอมฮาวที่แจ้งมา 75 แอมฮาว 630 CDA แล้วก็ RC อยู่ที่ 140 minute นะครับ มาดูขนาดของแบต เจ้ารุ่นนี้จะมีขนาดความกว้างแบต 173 มิลลิเมตร แล้วก็ความยาว 306 มิลลิเมตร ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วเนี่ย 225 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ที่เราเรียกกันขั้ว R หรือขั้วขวานะครับ ก็จะนิยมใส่ในพวกรถตู้นะครับ แล้วก็รถกระบะรุ่นเก่าๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยใน Hyundai H1 ก็จะใส่รุ่นนี้นะครับ เพราะว่า Puma จะทำมีปีกด้านล่างไว้สำหรับยึดเพจที่ฐานแบตนะครับ อันนี้ใส่ใน Hyundai H1 ได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาไม่แพงนะครับ ก็จะขายดีสุดนะครับ ในไซส์กระบะมาตรฐานตัวนี้ ไปดูกันว่าใส่ในรถไหนนะครับ ในเชฟโรเลตกระบะรุ่นเก่าๆ แล้วก็ใน Ford รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วพวก Mazda Fighter นะครับ พวก Nissan Frontier Big M หรือพวกกระบะ Toyota Mighty X หรือว่ากระบะ Tiger นะครับ รวมทั้ง Sport Rider นะครับ แล้วในรถตู้ Toyota Commuter นะครับ ที่ใส่อยู่ใต้เบาะด้านหน้านะครับ ก็จะนิยมใส่เป็นแบตประเภท SMF พวกนี้ ก็ SMF พวกนี้จะเหมาะมากในรถตู้นะครับ มันจะดีกว่าแบตน้ำ คือเราไม่ต้องคอยไปดูน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีไอกรด ขี้เกลือก็จะไม่ค่อยขึ้นที่ขั้วนะครับ ปัญหาที่กรดล้นก็ไม่มีนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะดีกว่าแบตน้ำ ถ้าเกิดในรถตู้เราใช้แบตน้ำเวลาแบตเริ่มเสื่อมเนี่ย จะมีกลิ่นกรดแรงมากๆ ทำให้เป็นอันตรายต่อผู้โดยสารนะครับ ขายดีใน Hyundai H1 นะครับ ใส่ได้พอดีเลยนะครับ แทนแบตที่ติดจากรถมานะครับ มีเพลทยึดฐานด้านล่าง อันนี้เป็นขั้ว R นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งขั้วก็คือขั้ว L ขั้ว L เนี่ยจะขายดีกว่านะครับ ในปัจจุบันเพราะรถกระบะรุ่นใหม่ๆ รุ่นหลังๆเนี่ยจะใส่เป็นขั้ว L เยอะนะครับ สเปคต่างกันของ R กับ L ก็คือตำแหน่งขั้วบวกลบจะสลับด้านกันนะครับ ส่วนขนาดของแบตเตอรี่เท่ากันทั้งขั้ว R ขั้ว L นะครับ สเปค แอมป์ฮาวหรือ CDARC ก็จะเท่ากันนะครับ น้ำหนักของแบตรุ่นนี้ขั้ว R ขั้ว L จะอยู่ที่ 20 กิโลนะครับ 20 กิโลกรัม ไปดูกันนะครับว่าขั้ว L ตัวนี้ใช้กับรถอะไรนะครับ ก็จะอยู่ใน Isuzu D-Max D-Max ตั้งแต่เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีถึง 3,000 ซีซีนะครับ อยู่ในพวก Mu 7 แล้วก็ Mu X นะครับ ก็จะใส่เป็นแบต ขั้วซ้ายรุ่นนี้ ถัดไปก็เป็น Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Pajero จากนั้นก็ไปดูใส่ใน Nissan Navara ได้นะครับ แล้วก็ในพวก Toyota Vigo Toyota Fortuner นะครับ รุ่นเก่านะครับ จะใส่เป็นแบตขั้ว L รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ราคาพอๆกับแบตน้ำทั่วไปนะครับ หรือในแบตในไทยก็ราคาไม่ต่างกันเมื่อก่อนพูม่าเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาทำได้ถูกลงมามากๆนะครับ รุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมนะครับ ใส่ในรถกระบะมาตรฐานหรือ สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการดูแลน้ำกลั่นนะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำออกมาได้ดีสำหรับ พูม่าแบตเตอรี่นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้สำหรับเจ้า พูม่า 95D31 ทำทั้งขั้ว R ขั้ว L นะครับ ก็สวัสดีครับ